ต่อนะครับ ครั้งที่ 4 วันที่ 6 2568 episode 2 EP 2 พอดีมีโทรศัพท์เข้าครับ ขอโทษทีครับ สังเส ทะชาตา อัทโวปา กะ อัทโวปปาติกา ยิพานิกังธัมมวลังปฏิจะเตสัพเพติทุกขัสสะ กะโลนตุสังขยัง ถาตุจิลังสตังธัมโมธัมมะ ทะลาจะ คุปคลาสังโฆโหตุ สมัคโขวะอัฏ ฐายะจะหิตายะจะอัมเห ละขันตุสัทธัมโมสัพ เพปิ ธัมมจาริโนวุฑถิงสัมปาปุเนย เนยะเนยะยามะ ธัมเม อริ ยัปปเวทิเต ปสันทะปสันนาโหนตุ สัพเพปิ ปานิโน พุทธสาสเนสัมมา ทาลา ทาสัมมาทานังปเวฉันโตกาเลทะเทโวปวัสสตุชุ วุฒิภา วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทันเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอัตตะ ละชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา บทที่16เทวตาบทที่16เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตวาจะ นิทุกขา พยัปปัตตาจะ นิพยาโลกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิ ปานิโน เอ เอตา เอตาวตาจะอหัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุ โมทันตุสัพพะ สัม ปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ อัจฉันตุเทวตาคะตา บทที่ 17 สุขัง <coughs> สุมังคลคาถา โหตุสัพพัง สุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา ภาลปัตตาปัจ เจกายัญจะยังพลังอรหันตายัญจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโลสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจ เจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตา นันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ปรัปปัตตา เจกายัญจะยังพลังอรหันตายัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจ กายัญจะยังพลังอรหัน ตายัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจ เจกายัญจะยังพลังอรหันตายัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตายัญจะเตเชนะรักขังพันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธาสัพ พลัปปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตายัญจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพพุทธาปรัปปัตตา ปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตายัญจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ทั้งปวง ทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์